สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มค่ะ มื้อนี้โบกะสิมาพามาเบิ่งโรงเรือนค่ะ แต่ว่าโรงเรือนของโบน่ะ ด้วยที่ว่าโบเฮ็ดเอาไม้เฮ็ดเกือบทั้งเบิดนะคะ บ่แม่นไม้เฉพาะเสา ทีนี้พอใส่ไปโดนๆ ใส่ไปโดนๆ แล้วไม้มันก็เริ่มผุค่ะ ไม้ผุแล้วพอทีนี้เฮาใส่น้ำหลายค่ะ หลายกล่อง คือแถวหนึ่งเนี่ย คือแถวกลางนี่โบใส่อยู่ 36 กล่องค่ะ แล้วก็อีกข้างๆ อีก ก็คือมันแถวละ 18 แถวละ 18 กล่อง โบใส่เป็นกล่องปลาแซลมอน มันก็หนัก <laughs> หนักแล้วพอนี่ใส่ไปโดนๆ โดนๆ มันก็ผุอีก แล้วก็โบบ่ได้มีพลาสติกมุงโรงเรือนอีก คือเฮ็ดหลังคาไว้แต่โดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ใส่พลาสติกจักเทื่อ เงินบ่พอนะคะ ก็เลย เพราะว่าผืนหนึ่งนี่มันกว้าง เผื่อแล้วก็คือ 7 เมตรค่ะ กว้าง 7 เมตร ก็คือเผื่อลง เผื่ออันนี้ลงมาแล้ว แล้วก็ความยาวมันนี่ประมาณ 10 เมตร แต่ว่าโบก็สิเผื่อไว้ 12 เมตรจังซี้ น่าจะคำนวณเบิ่งเงินแล้วก็ 3,000 เกือบ 4,000 กว่าบาทนะคะ สำหรับราคาพลาสติก โบก็เลยบ่ทันได้ใส่จักเทื่อค่ะ ก็เลยมีแต่ใส่เป็นสแลน เดี๋ยวพามาเบิ่งค่ะ ก็มีแต่เป็นสแลนสีดำค่ะ คุณผู้ชม เป็นสแลนสีดำแบบท่อหนึ่งเข็มที่เอาไว้พรางแสง ลดความร้อนได้นิดนึงค่ะ โบก็เลยให้สามีนั่นม้างออกให้ค่ะ ม้างพวกฐานมันออกให้ แต่ว่าเสาอีหยังก็อยู่คือเก่า แล้วก็โบก็จะเอาอิฐออก เอาอิฐที่มันเป็นแผ่นทางย่างออก แล้วก็สิทำความสะอาดหม่องนี้ แล้วก็โบได้ซื้อเป็นพลาสติกคลุมหญ้ามาค่ะ เป็นสีดำๆ เดี๋ยวโบจั่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็มีหมุดตอกค่ะ แล้วโบคิดว่าโบจะเอาหินมาใส่ แล้วก็ตกแต่งให้มันเป็นสวน ให้มันเป็นตาย่างเล่นยามมื้อแลง แล้วก็ เพราะว่าที่เป็นอยู่นี่มันหญ้าขึ้นหลายค่ะ คุณผู้ชม หญ้าขึ้นหลาย แล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาพวกเพลี้ย พวกมด พวกแมลงอีหยังซี้ เฮาจัดการยากนำ เพราะว่ามันเกิดขึ้นมานำดินจั่งซี้นะคะ โบคิดว่าถ้าเฮ็ด เอาพลาสติกคลุมหญ้าไปแล้วนี่ ปัญหาเพลี้ยมันก็จะบ่ค่อยมี โบคิดว่าจั่งซั้นนะคะ ก็เลยให้สามีม้างออกให้เบิด มื้อนี้โบก็จะมาเก็บพวกเศษอิฐ เศษไม้ออกนะคะ แล้วก็สิให้สามีตัดหญ้าออกให้ ตัดหญ้าออกให้เบิด แล้วก็จะ มันก็มีหลุม มันก็สิมีหลุมพวกนี้ค่ะ เพราะว่าเฮือนโบน่ะเลี้ยงหมาพร้อม มีหมาอยู่ห้าหกตัวค่ะ แล้วมันใต้ฐานของกองผักนั้นมันเย็น มันก็เลยมาขวดขวดขวดเป็นหลุมเบิดหมดค่ะ ตัดหญ้าแล้วโบก็จั่งสิหาดินมาถม ถมแค่ฮู แล้วก็จั่งสิเอาพลาสติกนั้นมาคลุมไว้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องหาเงินอีกก่อน <laughs> ต้องหาเงินอีกก่อนนะคะ เพราะว่าก็จะมีทั้งเป็นดินทราย แล้วก็มีหิน หินน่ะโบก็จะสลับกันเอาทั้งหินที่มันเป็นสีน้ำเงินนะคะ บ่ฮู้ หินภูเขาบ่เขาเอิ้น โบก็จะเอาหินตัวนั้นมาใส่สลับกับหินในบักมี่ ผู้ชมจักอยู่ว่าหินในบักมี่มันเป็นก้อนกลมๆ สีขาวๆ เนี่ย เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันตอนนั้นนะคะ เอามาเฮ็ดสลับกันใส่จั่งซี้ คือในความคิดของโบน่ะ โบอยากได้สวนที่มันสวยงาม มันกะทัดรัด คือเฮือนโบนี่กะ บริเวณมันกะกว้างอยู่ แต่ว่าโบก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ขนาดนั้น ในโรงเรือนจั่งซี้ คุณผู้ชมอาจสิเบิ่งใหญ่อยู่ก็จริงนะคะ ความกว้างอยู่ประมาณ ความกว้าง 6 เมตรค่ะ ความยาวก็ประมาณ 10 เมตรจั่งซี้ค่ะ มันก็เหมือนกับใหญ่ แต่มันก็บ่ได้ใหญ่นะคะ โบก็เลยอยากจัดสวนเล็กๆนะคะ เพื่อให้เวลายามเลิกงานมา พอได้ย่างเข้าสวนจั่งซี้นะคะ แล้วก็อยากได้ความสวยงามนำ ก็เลยตัดสินใจม้าง จั่งเฮ็ดใหม่ เพราะว่าฐานพวกนี้โบก็จะเอาอิฐที่โบได้เคยพาคุณผู้ชมเฮ็ด ก็คือเป็นอิฐนะคะ มาวางเป็นฐานแทน แล้วก็ใส่เหล็กเป็นคานนะคะ แล้วก็คือตัวเก่ามันอยู่น่ะ มันสูงค่ะ เวลาโบเฮ็ดงานเนี่ยมันยื้อ ยื้อ ยื้อแล้วมันก็เฮ็ดยาก โบก็เลยอยากได้ให้มันต่ำลง ต่ำลงจั่งซี้ มันก็จะ เวลาเฮายื้อจั่งซี้ เฮ็ดงานมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ คิดว่าจั่งซั้น เพราะว่าตัวเก่าน่ะมันน่าจะประมาณเกือบเมตรหนึ่งอะ พอเอากล่องขึ้นมาอีกก็ประมาณเกือบเมตร 20 แล้วนะคะ โบเองนี่สูงแค่ 155 เกือบครึ่งตัวเจ้าของแล้ว ยื้อไปก็สิบ่ถึง โบก็ เพราะว่าตัวอิฐน่ะ รวมกล่องแล้วมันก็ขึ้นมาประมาณ 80 เซนเองค่ะ มันก็บ่ได้สูง เวลาเฮ็ดงานมันก็ง่ายอีกคือกันค่ะ เดี๋ยวโบจะพามาเก็บออกเลยบัดนี้ โบก็จะเก็บออกทั้งอิฐ มีเศษไม้นะคะ จั่งซี้สามีตัดหญ้าให้ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ ตอนนี้โบก็ใช้เวลาหลังเลิกงาน โบก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดเรื่อยๆ ตัวนี้เขาก็บ่ได้ฟ้าว ซึ่งนี่ก็สิเป็นแป้น เป็นไม้ค่ะ ตัวนี้แป้นโบก็ได้จากมาม้างเฮือนหลังเก่าๆ เอาออกมาเฮ็ดค่ะ แต่ว่าทีนี้ไม้มันงาม โบก็เลยอยากจะเก็บไว้นะคะ ก็เลยสิหาหม่องไว้ดีๆ ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้นเฮือน คือตอนนั้นเฮือนหลังนี้ที่โบอยู่นั่น ตั้งแต่น้อยๆ พุ้นค่ะ อยู่กับยาย เวลายามมื้อแลง หรือว่ายามเช้า หรือว่าวันหยุดจั่งซี้ ยายก็สิให้โบปัดเฮือน ปัดแล้ว แล้วก็สิเอา มันสิมีแว็กกระปุกสีน้ำเงินนะคะ แว็กตัวสีขาวๆ มาถู ยามวันหยุดบ่ได้ไปไส ถูเฮือน ถู ถูแล้ว ถูแล้วก็ผ้าแห้งมาเช็ดอีก ผ้าแห้งเช็ดแล้วก็เอาไม้กวาดมากวาดอีกค่ะ ให้มันเหลื่อมอยู่หั่น ก็คือเฮือนหลังนี้ ตั้งแต่โบอายุยังน้อย ตอนนี้ก็น่าจะ 30 กว่าปีมาแล้วค่ะ ก็ยังอยู่อยู่ นำมาฮอดจนเฮือนหลังใหม่พี้ อันนี้ก็เป็นไม้ที่มันเป็นคาน คานเอาไว้รับน้ำหนักพวกกล่องพวกหยังซี้ ก็สิเก็บออกเอาไปวางไว้นะคะ เทื่อได้เฮ็ดเวียกอีกเทื่อหน้า คิดว่าสิได้เฮ็ดดูอยู่ แล้วก็เป็นพวกนี้เป็นอิฐค่ะ เป็นอิฐที่จะเก็บออก ที่แรกเอามาเฮ็ดแผ่นทางเดินเนี่ย พวกเก่ามันกะยังเป็นก้อนดีอยู่ค่ะ แต่ว่าซุมที่ซื้อมาใหม่นั่นบ่ค่อยดีปานใด ปานนี้ก้อนละ 6 บาท 7 บาท ซื้อมาย่างเหยียบบ่พอเทื่อสองเทื่อสิผุแตกเบิดแล้วค่ะ ก็จะเอาเศษพวกนั้นออก เพราะว่าเวลาสามีเพิ่นตัดหญ้าจั่งซี้มันก็สิง่ายค่ะ มันก็สิมีเศษน้อยๆ นะคะ เศษน้อยๆ ออกจั่งซี้ แล้วก็พวกเศษไม้ที่มันหักมันหยังตอนม้างออกนำ แต่ว่าเสาเฮาก็ยังอยู่ดี เพราะว่าพ่อเฮ็ดเสาบักใหญ่ให้เลย นี่ก็เป็นเสาเฮือนเก่าคือกันค่ะ เฮ็ดให้ใหญ่ให้เลย โบยังคิดว่าตัวหลังคานี่โบสิใส่ ยังสิใส่อยู่บ่ เพราะว่าคิดว่าฝนคือสิบ่หลายปานใด แต่ว่าคันบ่ใส่ก็สิเสี่ยงโรคราใบจุดอีกคือกัน ก็ยังคิดอยู่ เพราะว่ากะเงินตั้ง 4,000 กว่าบาท หลายเติบอยู่ค่ะ เงินตั้ง 4,000 กว่าบาท อาจจะใส่แค่สแลนก่อน สแลนน่ะซื้อมาแล้วค่ะคุณผู้ชม สแลนซื้อมาได้ประมาณ 30 เมตร ความกว้างประมาณ 2 เมตร 3 เมตรนี่แหละค่ะ ซื้อมาไว้ก็บ่ทันได้ใส่อยู่ ฝนตกห่ำก่อนนะคะ มันบ่ค่อยมีแดดก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะ โบก็สิเอาไปเมี้ยนไว้ใต้เล้า เอาไปเมี้ยนไว้ใต้เล้า ก็สิเอาอิฐกองขึ้นซะก่อน เทิร์นๆ ไว้ ย้านงูเข้าไปอยู่ พอได้สิได้จับ สิได้ย้ายง่ายแน่นะคะ คุณผู้ชม ที่จริงนั่นบ่ปรับปรุงก็ได้ค่ะ ก็ปลูกแบบนี้ก็ปลูกได้อยู่ แต่ว่าคือโบน่ะอยากได้ความสวยงามพร้อมนะคะ พอได้ยามมื้อแลงมาก็แยงเช้าแยงแลง พอได้ถ่ายรูปอ้างคุณผู้ชม <laughs> จุดประสงค์สำคัญก็คือถ่ายรูปอ้างคุณผู้ชมนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เทื่อแบบมีผู้อยากปลูก อยากเฮ็ด พอได้เบิ่งโบไปแล้วพอได้มีแนวทางอยากจะเฮ็ดคือกันว่า โบเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเฮ็ดนำก้นเบิ่งกันนะจั่งซี้ มันก็สิได้มีเฮ็ดอิหยังง่ายๆ ค่ะ เพราะว่าโบกะ เวลาโบลงคลิปโบกะเฮ็ดสดๆ ทุกมื้อเลย เพื่ออย่างน้อยมันก็จะมีคลิปใดคลิปหนึ่งแหละนะคะ ที่ได้เป็นไอเดียให้คุณผู้ชมนั่นไปเฮ็ดไปแปลงไปสร้างเบิ่งนะคะ คุณผู้ชม ตัวเทิงหลังคานี่ก็ไม้ไผ่นี่ถืกฝนมาหลายก็เริ่มผุเริ่มพังไปแล้วล่ะค่ะ จักสิอยู่ได้โดนบ่ เอา ลางเทื่อเอาพลาสติกใส่ภาษี เปิดไปทั้งลมทั้งอันนั้นก็เสียเงินอีกละค่ะ กะหลังคานี่ก็คือโครงการระยะยาวโลดนะ <laughs> โครงการระยะยาวค่ะสำหรับหลังคานี่ แล้วก็แผนว่าซุมโรงน้อยเนี่ยมันก็เริ่มบ่ยังแล้วก็สิได้ม้าง ก็สิได้เอาถิ่ม ก็จะเฮ็ดโรงใหม่ขึ้นมาเป็นโรงยาว ก็ขนาดกว้างก็น่าจะส่ำกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะเฮ็ดทั้งความยาวหลายกว่า จากนี้มานี่เท่านั้น ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ยุงหลายค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเนี่ยอยู่เฮือนโบน่ะก็ป่าหลายค่ะ ป่าหญ้าป่ายุง เพราะว่าทั้งปลูกหญ้าให้งัวพร้อมก็อันนั้นหลาย แล้วทั้งเฮาปลูกผักนำนะคะ ปลูกผักแบบปลูกใส่น้ำจั่งซี้ ยุงมันก็ลงไปไข่ใส่อยู่ในน้ำค่ะ มันก็เกิดเป็นยุงขึ้นบักหลายหนึ่งค่ะ ยุงลาย เวลาโบสิเฮ็ดงานจั่งซี้ โบก็สิ ยามมื้อแลงจั่งซี้ก็สิเอายากันยุงมาจุด แต่ว่าจุดยากันยุงคราวหนึ่งมันก็หนี ก็บ่ตอมเจ้าของ แต่ว่าจุดใกล้ๆเจ้าของเท่านั้นแหละค่ะ คือโบเองน่ะก็ใช้เวลาหลังเลิกงาน หรือว่าวันหยุดนี่แหละค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ที่จริงในใจน่ะก็อยากฟ้าวเฮ็ดอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าฟ้าวไปแล้วมันก็บ่แล้วคือเก่า เพราะว่าเงินเจ้าของบ่ทันพร้อม <laughs> คือว่าแล้วโบก็เฮ็ดงานไปรายเดือนไปนะคะ เฮาก็เป็นมนุษย์เงินเดือน เงินเดือนประจำวัน <laughs> เงินเดือน เฮาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนจั่งซี้ก็ต้องท่าเงินเดือนนำค่ะ เงินที่เฮาขายผักไปนี่เฮาก็ใช้ไปในชีวิตประจำวัน ซื้อนั่นซื้อนี่ไปกินไปนำเนาะค่ะ คุณผู้ชม เงินเดือนเฮาก็เอาไว้ใช้พวกนี้ พวกงวดรถ งวดอิหยัง ค่าโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตจั่งซี้ เฮาก็ต้องมีต้องจ่ายคือกันค่ะ คันนั่นเฮาสิเอา ถ้าเอาแต่เงินเดือนแล้วบ่เฮ็ดพวกนี้เลยนี่ก็ได้คือกัน แต่ว่าในความของคนเนาะค่ะ คุณผู้ชม มันก็อยากได้อยากมีคือกันเนาะ เฮาก็บ่ได้อยากจะอยู่แค่ส่ำนี้ เฮาก็อยากจะมีอนาคตที่ หรือว่าอิหยังที่มันเฮ็ดให้จิตใจเฮามันชุ่มชื่น หรือว่าให้เฮ็ดจิตใจเฮาเบิกบานจั่งซี้ เฮาก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะ คุณผู้ชม โบก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย และคือว่าเป็นการลงทุนอิหยังก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดแหละ โบเฮ็ดแหละ มันก็รู้สึกเมื่อยอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เมื่อย แต่ว่ามันก็บ่ได้เมื่อยจนว่าใจสิขาด บ่แม่นว่ามันเมื่อยแล้วบ่อยากเฮ็ด แค่เมื่อยที่เฮาลงแฮงไปซื่อๆจั่งซี้นะคะ เมื่อย ความเหนื่อยล้าของร่างกายซื่อๆนะคะ มาฮอดเฮือนแล้วก็มาเห็นสิ่งที่เฮาปลูก เห็นสิ่งที่เฮาสร้างจั่งซี้ มันก็รู้สึกที่จะผ่อนคลายขึ้นมาได้ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้บ่รู้ว่าโบโลกสวยหรือว่าคุณผู้ชมก็เป็นคือกันบ่นะคะ มาเห็นสิ่งที่เฮาสร้างมากับมือจั่งซี้ สวยๆงามๆเนาะค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกดอกไม้สวยงามอิหยังไว้จั่งซี้ มันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮา จิตใจเฮาชื่นบานได้ว่าซั่นซะ คลิปนี้ก็อาจจะบ่มีสาระหยังหลาย เพราะว่าพามาเบิ่งซื่อๆจั่งซี้ โบก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละค่ะ เนาะ เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากเฮ็ดนำ อยากเฮ็ดตาม ผู้ใดมีพื้นที่ก็ยังพอได้เฮ็ดนะคะ บ่อยากเฮ็ดโรงเรือนใหญ่ก็เฮ็ดเป็นโรงเรือนน้อยก็ได้ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ เป็นโรงเรือนน้อย แต่ว่าคันเป็นไม้มันก็จะหักไวแบบนี้ <laughs> เป็นไม้มันก็หักแล้วค่ะ เห็นบ่ เริ่มเอนไปทางใดทางหนึ่งแล้ว แต่ว่าคันมีทุนแหน่ก็ใส่เป็นเหล็กจั่งซี้ก็สิดีค่ะ คุณผู้ชม ใส่เป็นเหล็กมันก็จะ มั่นคง ก็จะแน่นหนา บ่พังง่าย ใช้เป็นปี 2 ปี 5 ปี 6 ปีพู้นก็ได้ ถึงเฮาบ่ปลูกผักแล้ว เฮาก็เอามาเป็นปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ เฮาบ่อยากปลูกใส่กล่อง เฮาก็เอาดินขึ้นมาใส่กล่องแทนก็ได้ค่ะ เฮาเจาะรูกล่องให้มันมีน้ำออกก็พอจั่งซี้ก็ได้คือกัน มันก็สามารถที่จะเฮ็ดได้เบิดนะคะ คุณผู้ชม เฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่ปลูกคือเฮาคิด เฮาก็เฮ็ดแนวอื่นเนาะค่ะ โบก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมที่อยากจะเฮ็ดคือโบบ้างนะคะ หรือว่าอยากจะเฮ็ดสิ่งใดก็ตามนะคะ ขอแค่ว่าเฮามีความตั้งใจ และก็เฮามีความมุ่งมั่นที่จะเฮ็ดมันนะคะ คุณผู้ชม เสียงผู้อื่นเนี่ยเฮาฟัง เฮาก็ฟังได้อยู่นะคะ แต่สิ่งที่เฮาจะเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดตามเสียงหัวใจเจ้าของเรียกร้อง <laughs> นะคะ แต่ว่ามันก็บวกกับทุนไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปจั่งซี้ คือโบนี่ก็ค่อยนะคะ เก็บเงินขายผักแหน่ เก็บเงิน เงินเดือนเจ้าของแหน่ ซื้อทีละเล็กทีละน้อยจั่งซี้ โบก็บ่ได้ตุ้มซื้อใส่จั่งซี้นะคะ สแลนก็แต่ละเดือนกว่าสิซื้อสแลนได้ก็อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งซื้อนั่นซื้อนี่ได้ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดปุ้มไปเทื่อเดียวนี่ มันเป็นเงินจมนะคะ คุณผู้ชม ถ้าพวกโรงเรือนพวกอิหยังจั่งซี้นะคะ แต่ว่าคันพวกขายผักจั่งซี้ เฮาก็ปลูกไปสักพักเฮาก็ได้เก็บขาย ปลูกไปสักพักเฮาก็ได้เก็บขาย มันก็สิมีเงินเพิ่มพูนขึ้นมา เฮาจั่งค่อยเก็บทีละเล็กทีละน้อย สะสมกันไปแล้วค่อยซื้อค่อยสร้างเอาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมก็แล้วกันค่ะ สำหรับมื้อนี้โบกะพามาเว้าแม่ๆ <laughs> ซื่อ ก็ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันค่ะ ขอขอบคุณที่คุณผู้ชมติดตามรับชมโบเสมอมา สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ